สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะคะ วันนี้สลามีข้อมูลที่จะมาแชร์นะคะ เป็น 6 แอป ที่ยูทูบเบอร์มือใหม่ต้องมีนะคะ มาไปดูกันเลย แอปแรกนะคะ เราเป็นยูทูบเบอร์แล้วก็ต้องมีเป็นแอป YouTube เนาะ แอปที่ 2 ก็จะเป็น Y Studio นะคะ ตัวที่ 3 จะเป็น KineMaster นะคะ ใช้สำหรับตัดต่อวิดีโอ ตัวที่ 4 จะเป็น Pixel Lab ตัวนี้ก็คือใช้ในเรื่องของ การทำหน้าปกนะคะ ตัวที่ 5 จะเป็น Prism Live นะคะ เป็น Prism Live ใช้สำหรับในการไลฟ์สดเนาะ ส่วนตัวที่ 6 ตัวสุดท้ายจะเป็น X Recorder นะคะ X Recorder ก็คือจะใช้ในเรื่องของเวลาเราจะ ใช้โปรแกรมบันทึกหน้าจอหรือว่าเป็นการไลฟ์สดก็ได้นะคะเรามาดูแอปแรกกันเลยนะคะ ไปที่ YouTube ค่ะ แอปนี้เนาะเป็นแอปเบื้องต้นที่เพื่อนๆพี่ๆ YouTube ต้องมีอยู่แล้วนะคะ แอป YouTube หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ นะคะ เป็นช่องของคุณ นะคะ อันนี้ก็คือ เป็นช่องของน้องลูกสลาเนาะ เดี๋ยวเราไปดูแอปที่2นะคะ แอปที่ 2 จะเป็น Y Studio ตัวนี้ก็จะคือจะเป็นหลังบ้านนะคะ แอปตัวนี้ก็ ใช้ประโยชน์อะไรบ้างนะคะ ใช้ประโยชน์ในการเข้ามาเช็คข้อมูลหลังบ้าน ข้อมูล วิดีโอของเรา ข้อมูลการวิเคราะห์วิดีโอนะคะ หน้าตาก็จะคล้ายๆค่ะ ตัวนี้หน้าตาก็จะคล้ายๆกับYouTube นะคะ ซึ่งเป็นตัวหน้าบ้านนะคะ เรามาดูกันคร่าวๆเนาะ ตัวนี้เป็นแอปตัวนี้เราสามารถ มีข้อมูลของการวิเคราะห์วิดีโอ ข้อมูลในการรับชมพวกนี้ค่ะ เดี๋ยวสลาขอคลิกเข้าไปดูข้อมูลเพิ่มเติมเนาะ มันก็จะมีเรื่องของภาพรวมของการวิเคราะห์ภาพรวมนะคะ การวิเคราะห์ในส่วนของรายได้ ตัวนี้สำหรับคนที่สามารถเปิดสร้างรายได้ได้แล้วเนาะสำหรับยูทูบเบอร์มือใหม่อย่างเราก็คือ ยังจะไม่มีข้อมูลในเรื่องของการ รายได้นะคะ การค้นพบก็คือก็เป็นหมายถึงเหมือนกับว่าเพื่อนๆพี่ๆท่านอื่นที่เข้ามาค้นพบเราค้นพบได้จากทางไหนเนาะ อันนี้สลาไม่ได้เจาะลึกนะ เดี๋ยวดูคร่าวๆกันไปก่อนนะคะ อันนี้จะเป็นภาพรวมมีชั่วโมงการดูแบบเรียลไทม์ให้เราดูนะคะ เราสามารถเข้าไปดูข้อมูลข้างในได้ เดี๋ยวมาคุยกันอีกทีหนึ่งนะ วันนี้ไปแบบเร็วๆเลยจ้ะ นี่ค่ะแอปที่ 3 จะเป็นตัว KineMaster นะคะ ตัวที่ 3 ก็คือเราจะใช้ ในส่วนของการตัดต่อคลิปวิดีโอต่างๆนะคะ เพื่อไปลงใน YouTube นะคะ เดี๋ยวมาดูคร่าวๆกันเนาะ นี้มันมีคลิปวิดีโอที่สลากำลังจะตัดต่ออยู่ นะคะ หน้าตาก็ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ นะตัว KineMaster นะคะ ตัวนี้สลาจะไม่ได้เจาะลึกให้เพื่อนๆนะ เดี๋ยวไปลองเรียนรู้กัน อีกทีหนึ่งนะคะ ถ้ามีโอกาส แอปที่ 4 จะเป็นตัว Pixel Lab นะคะ Pixel Lab เราใช้ประโยชน์อะไรบ้าง Pixel Lab เราจะใช้ประโยชน์ในเรื่องของทำปกคลิปวิดีโอนะคะทำหน้าปกต่างๆนะคะ ตัวนี้สลาได้บันทึกโปรเจกต์ต่างๆไว้เพื่อที่จะ สามารถเข้าไปแก้ไขโปรเจกต์ต่างๆได้นะคะ หน้าตาก็จะประมาณนี้ หรือว่าเราจะสร้างโปรเจกต์ใหม่ เป็นหน้าปกวิดีโอใหม่ก็ได้เช่นกันนะคะ ตัวที่ 5 นะคะ ตัวที่ 5 จะเป็นแอป ชื่อว่า Prism Live นะคะ Prism Live ตัวนี้นะคะ จะเป็นแอปพลิเคชันที่เราใช้ในการไลฟ์สดนะคะ สำหรับมือใหม่ที่ยังไม่ผ่านกฎ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ สามารถกด Ready แล้วขึ้น stream ได้เลย นะคะมาดูแอปตัวต่อไป ตัวต่อไปคือตัวที่สลักกำลังใช้งานอยู่ก็คือตัว X Recorder นั่นเองนะคะ X Recorder มีประโยชน์ยังไงเป็นมีประโยชน์ในการบันทึกหน้าจอเวลาเราจะทำคลิปวิดีโอต่างๆ แนะนำเพื่อนๆต่างๆนะคะ สามารถใช้บันทึกหน้าจอได้ นะคะ อันนี้คือสาวหลากำลังบันทึกข้อมูลอยู่นะกำลังบันทึกคลิปวิดีโอที่จะไปแชร์ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ สั้นๆง่ายๆนะคะ มี 6 แอปพลิเคชันสำหรับมือใหม่สอนมือใหม่นะคะ ติดขัดตรงไหนหรือว่าไม่เข้าใจตรงไหนสามารถทิ้ง คำถามไว้ที่ใต้คอมเมนต์ได้นะคะ เดี๋ยวสละจะมาทยอยตอบทุกคำถามเลยนะคะ คลิปนี้ก็สั้นๆประมาณนี้มี 6 แอปพลิเคชันนะคะสำหรับมือใหม่นะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ